2
โอเค แกะได้เลยมีคนอยากกินแล้วค่ะ แกะออกมาเลยค่ะ
โห โอ้โห
เคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ
มันยังใส่ถุงมือ
อันนี้เดี๋ยวแม่ฉีกให้เพราะว่าเดี๋ยวกระจุยกระจายเช็ดปากก่อนไหมคะ
อี
มีหลายตัวเนี่ยเขาเขียนว่า monkey parrot แฟมี camel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า
ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
มันจะหน้าตาเป็นยังไง
คนตัวเล็กก็อยากกินแล้วนะคะ
เราไม่มีกรรไกรอ่ะ
อยากกินไหม อยากกินเปล่า
โอเค เรามาดูกันเลยนะคะ
ว้าว
อร่อยแล้วก็ได้ สนุกด้วย
อันนี้รูปเป็ดหรือเปล่า
ไหนแม่อ่านถือนิ่งๆก่อน M Duck ใช่แล้ว อ้าว ขาดแล้ว เติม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 ให้น้องอีกอันหน่อย แล้ว ให้รักน้องเหรอคะ
นี่ให้รูปเป็ด
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ด้วยค่ะ
นี่รูปมีหรือเปล่าคะ
นี่รูปอะไรเอ่ย polar bear หรือเปล่า
โคลาเบ
ใช่แล้ว
เดี๋ยว
พอเราเริ่มแบบว่ามีจิน
แม่จะได้หยิบ
ต้องมีอะไรด้วย ต้องใช้จินตนาการด้วยนะ เพื่อที่จะเดาว่าสัตว์อันนั้นคืออะไร อ่ะ ใครจะหยิบอันต่อไป เบาๆนะลูก <laughs> อันนี้อะไรเอ่ยอ้าวหายไป
ก็ไม่
อะไรอ่ะ เอาใหม่ นี่อย่าแย่งกันค่ะ ตามลำดับนะคะ B E A R bear หมี
มีเหรอ
ไม่ดูรูปก่อนเหรอลูก ใช้จินตนาการลูกเรารู้แล้ว ที่กล่องมีบอกหมดเลยตัวอะไรอะไร นี่มีหน้าตารูปร่างด้วยนะคะ นี่เรามาซูมดูใกล้ๆ มีเป็นสิบสิบตัวเลยอ่ะ แต่ในถุงไม่รู้มีครบทุกตัวหรือเปล่า เห็นไหม OX นี่สัตว์อะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นขนมญี่ปุ่น
ทานอะไร
นี่ไงสลักภาษาไทยบอกว่า Dream Animal Butter Flower Biscuit อะไรคะลูก
ทานข้างนอก
50 กรัม มี2รสนะ อีกรสอ่ะกล่องสีเขียวเป็นรสสาหร่ายนะคะ
ใส่
ใช้ประโยชน์จากขนมนะคะ
ทานนี่ด้วยจ้ะ ทานให้ฉันด้วย